แดดแดดเฮ็ดเนื้อแห้งเนาะเนื้อกระจกพะนะ เนื้อตากใส่กระจกก็เลยเป็นเนื้อกระจกเนาะ ในถาดนั้นเป็นหมู ในกระจกนี่เป็นเนื้อ เห็นมันแดดดีก็เลยเฮ็ดเนื้อตากแดดเนาะ เนื้อกระจก มีเนื้อกับกระจกตัวว่างใส่กันก็เอิ้นเนื้อกระจกตัวเนาะ ถ้าแม่นคนมานั่งกระจกก็สิเอิ้นว่าคนกระจกก็สิว่าอยู่เด้ เครื่องทำเนื้อแห้งก็มีอยู่แต่บ่ใส่มักแดดธรรมชาติอะนะ แดดเดียวมาแลงก็สิทอดกินกับบักแก๊กท่านตัว เฮ็ดเป็นเส้นยาวๆยาวๆเนี่ยนี่กินกับข้าวเหนียวแซ่บตัวเนี่ย เฮ็ดตอนยาวๆเอเลดอาลาดเนี่ยนี่มันค่อยแซ่บ ในถาดนั่นเป็นหมู แต่ในไอ้กระจกนี่เป็นเนื้อ เนื้อกระจก เนื้อว่างกระจก ข้อยก็ว่ามันตลกซื่อเนาะเอิ้นเนื้อกระจก แดดดีคักถ้าแม่นดำนาก็วิ่งตายแล้วนี่ข่อย แล่นเข้าตะในห่มละยามดำนาน่ะโอ้โหฮ้อนหลังตีน น้ำอะจ้อพอหงหลังตีนนี่ดำนาไปเพราะอยากไห้อยากฮ้องอยากขึ้นเถียง โลกกาว่าซั่นก็โอ้จมแล้วจมอีกโอ้ยอย่าให้ข่อยมาดำนาเลยอีเมียข่อย เมื่อยคักให้เป็นผู้เฮ็ดแนวกินซะซั่นดอก แต่พ่อแม่ก็ไล่ขาดำนาคือเก่าเด้บ่ได้สำบายเด้ ดำนาขึ้นก็ไปหาเลี้ยงควายพะวะ โอ้แดดแรงมากๆเลยวันนี้ เหมาะมากๆทำเนื้อตากแดดเนื้อแดดเดียว แดดเดียวสองแดดก็ตากไป โอ้ยเป็นแต่แซ่บคัก ทอดมาแรงนี่แหละข้าวเหนียวห่อนๆ ข่อยมักจังสินี่เส้นใหญ่ๆยาวๆเอเลียนอลาดเนี่ยนี่ข่อยมักเนี่ยนี่ มักได้ดีเอเลียนอลาดเนี่ยนี่แซ่บหลายนี่มักแนวนี่ล่ะ แมงวันบ่มาไก่เด้แมงวันบ่ค่อยมาไก่ แทบบ่เห็นเลยล่ะ เออ ดีดี นี่ข่อยมักแนวนี่ล่ะ แห้งกี้ดีเลยบัดนี้ แดดเดียวแสดงว่าแดดแห้งคักเด่นเนาะ นี่ล่ะยาวๆ แนวนี้แซ่บ ข่อยมักแนวนี้ล่ะ เส้นยาวๆ แนวนี้ โอ้ย หอมหลาย มึงเนี่ยสะอาดสะอาด บ่มีฮอดขี้กะขาง เออ คือดีแท้ พุ้นน่ะ งามคักมื้อนี้ บ่มีขี้กะขางพอเม็ด บ่มีแมงวันแหม มันทันได้หน้าฮ้อนคักๆ เนาะ มื้อนี้เฮาก็สิฮ้อนแดดคักๆ นะ เอาละ ถ้าแดดๆ คักแนวนี้บ่จักหน่อยละ แมงวันเต็มเลยล่ะ จั่งว่าได้ซื้อเครื่องที่มันไอ้ตาก เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันตากแดด ตากเนื้อตากปลาแล้วเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีแมงวัน ข่อยก็เลยจัดข้างนอกซะ ดีคัก
เฒ่ามาก็นั่งเว้าความหลังเนาะ โอ้ แม่นความผู้เฒ่าเพิ่นว่าอีหลีตั๊วนี่ แสดงว่าเฒ่าแล้ว สมัยแต่กี้หมอเป็นเด็กเลี้ยงควาย ไปนั่งโศกาอยู่นาทามพู้นแหล้ว นั่งเลี้ยงควายอยู่ หาวบอกบอกอยู่พู้น ลางเทื่อก็งมบักหอย ลางเทื่อก็มุดน้ำ หาส่อนกุ้งส่อนหยัง ลางเทื่อก็หาหน่อหมอกหน่อไม้ไปซั่นล่ะ หาปลาหาปูไปเนาะ ทุกข์ยาก ทุกข์ยากแต่กี้ เด็กน้อยรุ่นเดียวกัน ผู้สาวผู้แสวเขา แต่เจ้าของบ่ทันรู้จักมักบ่าวดอก บ่รู้จักหยัง ขี้ร้ายกว่าหมู่ ไปไสก็บ่เป็นดอก เล่นบ่าวก็บ่เป็นดอก สมัยแต่กี้เนาะ ลำบากหลาย หมู่เขาบ่พากันแต่งหน้าไปรวยไปลายอยู่ เจ้าของจักมันยังอืดเลือดอาลาดอยู่ บ่มีเวลาเบิ่งแยงเจ้าของ คาแต่เวียกแต่งาน อันใดก็จะมันยากเป็นลำบากคัก โอ้ย ข้อยชีวิตเว้ามาแล้วน้ำตาสิไหล
ใครเนี่ย พี่แจ็คเหรอ พี่แจ็คเหรอ พี่แจ็ค กินฮ้อนเด้เนี่ย เข้าไปในบ้านไปลูกไป มันค่อยเย็นไป ไปนั่งอยู่ในห้องแอร์เด้อ เร็ว พ่อหนูยังไม่ตื่นเลยลูก ฝรั่งยังไม่ตื่นเหรอ โอ้ย ฝรั่งเนี่ยตื่นสายจัง ฝรั่งเนี่ย เข้าบ้านไหม ถ้าไม่มีหิมะนี่ ออกบ้านไม่เกินนาที 2 นาที ขี้ร้อนนะแจ็คนะ ไปอยู่ในแอร์ไปลูกไป แจ็คเอ้ย เดี๋ยวสุกแม่จะเรียกเด้อ เดี๋ยวแม่เข้าไปกินข้างในด้วยเนาะลูกเนาะ